สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง พลังสุขภาพวัยเก๋า ช่องที่เติมพลังกายและพลังใจให้คนรุ่นใหญ่ครับ วันนี้ผมอยากชวนคุยเรื่องความรู้สึกหนึ่ง ที่ผมเชื่อว่าหลายท่านเป็นอยู่ แต่ไม่รู้จะแก้ยังไง นั่นคืออาการแบตหมดครับ ตื่นเช้ามาก็ไม่สดชื่น ตกบ่ายก็นั่งสปงก จะลุกไปทำอะไรก็รู้สึกเหนื่อยๆไม่มีแรง ทั้งที่ก็นอนพอ ทั้งที่ก็ไม่ได้ไปแบกหามอะไรหนักๆ หลายท่านโทษว่าเป็นเพราะความแก่ แต่ผมอยากจะบอกว่า ความแก่เป็นแค่จำเลยร่วมครับ แต่จำเลยหลักที่ทำให้ท่านหมดแรงจริง ๆ อาจจะเป็นจานอาหารที่ท่านกินอยู่ทุกวันนี่แหละครับ มีผู้สูงอายุจำนวนมากครับ ที่ติดอยู่กับกับดักความเชื่อผิดๆเรื่องการกินทำให้ร่างกายขาดพลังงานโดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะพามาทุบสามความเชื่อเดิมๆทิ้ง แล้วเปลี่ยนวิธีกินใหม่ เพื่อปลุกพลังให้ท่านกลับมากระฉับกระเฉง จนลูกหลานต้องทักว่า ไปทำอะไรมาทำไมดูฟิตจัง ความเชื่อผิดๆข้อที่ หนึ่ง แก่แล้วกินข้าวต้มกับผักลวกก็พอจะได้ย่อยง่าย ๆ นี่คือสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้คนแก่ไม่มีแรงครับ จริงอยู่ที่ข้าวต้มย่อยง่าย แต่สารอาหารมันน้อยมากครับ มีแต่น้ำกับแป้ง ยิ่งถ้ากินกับเกลือ ผักกาดดองหรือปลาเค็มเล็กๆ น้อยๆ ร่างกายท่านจะอยู่ในภาวะขาดสารอาหารซ่อนรูปครับ เหมือนรถยนต์ที่เติมน้ำมันผสมน้ำวิ่งได้ครับ แต่วิ่งไม่ออก วิธีแก้ เปลี่ยนจากกินน้อยเป็นกินเนื้อครับ ผู้สูงวัยต้องการโปรตีนมากกว่าคนหนุ่มสาวนะครับ เพื่อพยุงกล้ามเนื้อไม่ให้ลีบ และโปรตีนนี่แหละครับ คือตัวเร่งเผาผลาญให้เกิดพลังงาน มื้อเช้า ลองเปลี่ยนจากข้าวต้มเปล่าๆ เป็นโจ๊กใส่ไข่สองฟอง ใส่หมูสับเยอะๆครับ หรือถ้าเบื่อข้าว ลองกินอกไก่ปั่น หรือปลาทูทอดกินกับน้ำพริกผักสด จำไว้นะครับ มื้อไหนไม่มีเนื้อสัตว์หรือไข่ มื้อนั้นคือมื้อที่ทำให้ท่านหมดแรงครับ ความเชื่อผิดๆข้อที่ สอง ไขมันอันตราย ห้ามกินของมันเด็ดขาด หลายท่านกลัวคอเลสเตอรอลจนกินแต่อาหารแห้งๆ จืดๆ แต่รู้ไหมครับว่า สมองของเราประกอบด้วยไขมันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์และฮอร์โมนต่างๆ ที่ช่วยให้เรารู้สึกสดชื่น ก็สร้างมาจากไขมันครับ ถ้าท่านตัดไขมันทิ้งหมด ร่างกายจะเข้าโหมดจำศีลครับ สมองจะตื้อๆ คิดอะไรไม่ออก รู้สึกเพลียตลอดเวลา วิธีแก้ เราต้องกินไขมันดีเพื่อเติมเชื้อเพลิงให้สมองครับ ไม่ต้องกลัวกะทิในแกงไทยขนาดนั้นครับ กินได้บ้างแต่พอดี หรือจะใช้น้ำมันมะพร้าวทำกับข้าวก็ได้ และที่แนะนำสุดๆ คือ ไข่แดงครับ กินได้เลยวันละฟอง และถั่วต่างๆ เช่นถั่วลิสงต้ม เม็ดมะม่วงหิมพานต์ หรืออะโวคาโด ไขมันพวกนี้คือเชื้อเพลิงเกรดพรีเมียม ที่จะทำให้ไฟในตัวท่านลุกโชนยาวนานครับ ความเชื่อผิดๆข้อที่ สาม ตัดแป้ง ตัดข้าว จะได้ผอมและน้ำตาลไม่ขึ้น อันนี้เป็นดาบสองคมครับสำหรับผู้สูงวัย การตัดแป้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จะทำให้วูบและไม่มีแรงเดินครับ เพราะกล้ามเนื้อและสมองยังต้องการน้ำตาลจากแป้งไปเลี้ยงครับ ถ้าตัดหมดเลย ท่านจะไม่มีแรงทำอะไรเลย วิธีแก้ อย่าตัดแป้ง แต่ให้เลือกแป้งที่ปล่อยพลังงานช้าๆครับ แทนที่จะกินข้าวขาวหรือขนมปังขาว ที่กินปุ๊บดีดปั๊บแล้วก็หมดแรงเร็ว หรือ sugar crash ให้เปลี่ยนมาเป็นฟักทองนึ่งข้าวกล้องข้าวโพดต้ม หรือเผือกมัน แป้งพวกนี้จะค่อยๆ ปล่อยพลังงานออกมาทีละนิด เหมือนถ่านอัดแท่งที่ติดไฟนานทำให้ท่านมีแรงต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ไม่เพลียตอนบ่ายครับ แถมให้อีกนิดครับ สูตรลับแก้เพลียฉบับเร่งด่วน ถ้าวันไหนรู้สึกเพลียมากๆ อย่าเพิ่งไปชงกาแฟหรือกินเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ให้ลองดื่มน้ำเปล่าดูก่อนครับ ผู้สูงอายุหลายท่านลืมกินน้ำจนเลือดข้นหนืดทำให้หัวใจทำงานหนักเพื่อสูบฉีดเลือด ท่านเลยรู้สึกเหนื่อย ลองจิบน้ำอุ่นบ่อยๆ ตลอดวัน หรือน้ำผสมมะนาวฝานบางๆ สักชิ้น ความสดชื่นจะกลับมาทันที สรุปนะครับคุณผู้ฟัง ความแก่ไม่ได้ทำให้ท่านหมดแรง แต่การกินไม่ถึงต่างหากที่เป็นต้นเหตุ กินโปรตีนให้ถึง ไข่ ปลา เนื้อสัตว์ อย่ากลัวไขมันดี ถั่ว กะทิ อะโวคาโด เลือกแป้งธรรมชาติ ฟักทอง ธัญพืช ลองปรับจานอาหารของท่านดูตั้งแต่มื้อถัดไปเลยนะครับ แล้วท่านจะตกใจว่า โห นี่เรายังมีแรงเหลือเฟือขนาดนี้เลยเหรอครับ ถ้าใครมีเมนูเด็ด ๆ ที่กินแล้วรู้สึกมีพลัง วังชาดี คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะครับ ขอให้ทุกท่านกินอิ่ม นอนหลับ มีพลังเต็มเปี่ยมในทุกๆวันครับ สวัสดีครับ